หมกหม้อปลาจั่งใดให้แซ่บให้นัวให้หอมบ่มีกลิ่นคาวมาเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ทรายจะพามาเฮ็ดหมกหม้อปลาเนาะจ้าพอดีว่าพ่อเพิ่นไปใส่ด่างใส่มองมาเนาะจ้าเพิ่นได้ปลามาบักหลายเลยจ้าปลาที่ติดด่างมาก็จะเป็นแบบพวกปลาขาวปลาสร้อยแล้วก็หลักๆคือปลาเนื้ออ่อนแล้วก็ปลาย่อนเด้อจ้าพี่น้องถ้าผู้ใดเคยกินจะรู้ว่าปลาพวกนี้มันแซ่บแล้วก็มีปลาที่เอิ้นว่าบ้านทรายน่ะเอิ้นปลาปีกไก่เด้อจ้าเด้อ แบบว่าเอามาหมกหม้อจั่งซี้หรือเอามาปิ้งนี่สิแซ่บเนื้อปลามันจะเป็นรสชาติแบบหวานๆมันๆเนาะจ้ะแล้วก็พิเศษสำหรับเรามื้อนี้คือเราจะตำบักถั่วบักถั่วที่แบบว่าปลูกเองเนาะจ้ะแต่ว่าทรายบ่ได้เป็นคนปลูกดอกจ้ะตาทวดสมจิตเพิ่นเป็นคนปลูกไว้เนาะจ้ะแล้วก็เราก็ช่วยกันรดน้ำอิหยังจั่งซี้เพิ่นปลูกให้ลูกให้หลานกินล่ะจ้ะบักถั่วมันเป็นหมากแล้วเราก็จะเอามาตำกินคู่กับหมกหม้อปลาแล้วก็มาเก็บผักกะแยงผักกะแยงเก็บดูหลายจนมันป่งบ่ทันแล้วจ้ะพี่น้องแล้วก็แวะเก็บพริกลูกโดดไปด้วยนะคะไปใส่หมกหม้อปลาจะได้หอมๆแซ่บๆนัวๆเผ็ดๆจวดๆเลยจ้านี่ค่ะปลาของเราอันนี้ปลาเป็นหยังคือได้เทออกจากถุงเพราะว่า พ่อไปใส่ด่างมาแล้วยังบ่ได้เฮ็ดทันทีเนาะจ้ะก็เลยได้เก็บปลาในตู้เย็นก่อนอันนี้เอิ้นว่าปลาย่อนเด้อจ้ะอันนี้ปลาปีกไก่นี่จ้ะลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยคล้ายๆปลาเสื่อมจ้ะแต่ว่าสำหรับทรายว่ามันแซ่บปลาย่อนนี่ก็จะมีความแซ่บความมันมากกว่าเนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นปลาสร้อยปลาขาวอันดับแรกเราก็ต้องเอาปลาเนี่ยไปคั่วก่อนเนาะจ้ะนี่เอาไปขอดเกล็ดแล้วก็เอาไส้เอาพุงมันออกก่อนมันจะได้บ่ขม แต่ว่าสำหรับปลาเนื้ออ่อนคือเราบ่ต้องเอาออกเด้อจ้าพี่น้องสามารถเฮ็ดกินได้เลยเนาะเพราะว่าไส้มันจะบ่ได้มีความขมอิหยังมากมายอันนี้อุปกรณ์ตำบักถั่วเราก็ล้างทำความสะอาดดีๆบักถั่วของตาทวดนี่คือแบบ3หน่วย4หน่วยตำกินอิ่มเบิดเรือนเนาะจ้า อันที่เราเบิ่งเอาให้เบิ่งตอนนี้คือบักเอิกหรือว่ามะอึกนะคะผู้ใดเคยกินบ่จ้าบักเอิกมันจะเป็นหน่วยคล้ายๆบักเขือแต่ว่ามันมีขนๆเนาะจ้าเวลาเราจะเอามาตำจั่งซี้เราก็ไปล้างทำความสะอาดขนมันออกก่อนเวลาเอามาใส่ตำบักหุ่งตำบักถั่วหยังซี้มันจะแซ่บสมใส่แทนบักนาวบักเขือเทศได้เลยจ้าทีนี้มาถึงขั้นตอนการหมกปลาของเราใส่กระทะเด้อจ้าพี่น้องจะได้เห็นชัดๆเนาะใส่ปลาลงไปแล้วก็ใส่เครื่องก็จะมีตะไคร้แล้วก็ตำพริกกระเทียมใส่ลงไปนำเนาะจ้าตำหัวหอมแดงใส่นำปรุงรสด้วยเกลือผงชูรสแล้วก็น้ำปลาแดกนัวๆจ้าปรุงรสไปเลยจ้าแล้วก็ใส่ปลาไปพร้อมๆกันแบบนี้ก็ได้แล้วทีนี้เราก็ใส่น้ำล้างครกลงไปพอให้ท่วมเนื้อปลาบ่ต้องใส่หลายเด้อจ้าเพราะว่าปลาพวกนี้มันจะมีความสุกเร็วจ้าบ่ต้องใส่เวลานานเนาะถ้าเราใส่น้ำหลายเกินไปกว่าน้ำมันจะแห้งย้านเนื้อปลามันเละเกินไปเนาะจากนั้นเราก็ใส่ไฟกลางๆประมาณนี้จ้าอุไว้เลยจ้าพี่น้องปิดฝาหม้อไว้เลยระหว่างรอเราก็จะไปตำบักถั่วก่อนเนาะจ้าลืมบอกเทคนิคเคล็ดลับเฮ็ดจั่งใดบ่ให้มันคาวคือเวลาเราใส่ปลาใส่เครื่องใส่น้ำไปเราอย่าไปคนเด้อจ้าพี่น้องปล่อยไว้แบบนั้นเลยเดี๋ยวเครื่องมันจะค่อยๆแทรกซึมไปเองเนาะ เฮาก็ตำบักพริกบักถั่วแล้วก็ใส่บักเขือเทศบักนาวบักเอิกบักกอกจ้า มื้อนี้ใส่ทุกอย่างเลย เพราะว่าอยากกินแบบส้มๆเนาะจ้า ให้มันซื่นๆส่วงๆ แต่พี่น้องก็สามารถปรุงรสชาติได้ตามใจชอบ สำหรับบักเอิกนี่คือตามตลาดที่ขายพวกของป่าหรืออาหารบ้านๆอาจจะมีขายอยู่เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าต้นมันน่ะเดี๋ยวนี้ทรายบ่ค่อยเห็นแล้วเนาะจ้า นี่บักกอกใส่ลงไปหลายๆเลย เพราะว่าช่วงนี้บักกอกกำลังสุก ใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาแดกเนาะจ้า นัวๆตวงๆเลยจ้า จากนั้นก็ยั่วให้เข้ากันเนาะ ถ้าเกิดยังบ่ได้เค็มอิหยังปานใดก็สามารถใส่น้ำปลาเพิ่มได้ แต่ว่าของทรายนี่รสชาติพอดีเลยจ้า เป็นจั่งใดหน้าตาตำบักถั่วเป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง หลังจากตำบักถั่วไว้แล้ว เฮาก็กลับมาเบิ่งหม้อปลา พอน้ำมันเริ่มแบบว่าบกลงหลายแล้วเนาะจ้า เฮาก็จะใส่ผักลงไป แล้วก็ปิดฝาอบไว้จักหน่อย ผักของเฮาก็จะมีผักอีตู่ ผักกะแยง แล้วก็ใบบักกูดหน่อยนึงจ้า ปิดฝาไว้ประมาณนาที 2 นาทีอะจ้า นี่ พอให้ผักมันสุกจักหน่อยเนาะจ้า เป็นจั่งใดจ้า ภาพอาจจะบ่ชัดปานใดเด้อจ้า เพราะว่าควันมันหลายแฮง เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง หมกหม้อปลาแบบง่ายๆเลยจ้าพี่น้อง สามารถทำตามทรายได้แล้ว รับรองว่าพี่น้องจะแซ่บนัวแล้วก็บ่คาวแน่นอน ถ้าบ่มีปลาเนื้ออ่อน พี่น้องสามารถใส่ปลาอย่างอื่นแทนได้เด้อ ถ้าจะให้ดีต้องเป็นปลาเนื้ออ่อนจ้า